เมื่อกัมพูชาได้รู้ความจริงว่าประเทศไทยนั้นมีศักยภาพในการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ใช้เอง ตั้งแต่เครื่องบินฝึก ปืนเล็กยาว ระบบจรวดหลายลำกล้อง ยานยนต์ทหารไปจนถึง UAV ติดอาวุธ และนี่คืออาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารสัญชาติไทย แอดยกตัวอย่างมาแค่บางส่วนเท่านั้น ปืนเล็กยาวขนาด 5.5 มม.พัฒนาโดย Narex Arm Industry ร่วมกับกรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหม ซึ่งใช้สำหรับการปฏิบัติการยุทธวิธี การปฏิบัติการทหาร และการปฏิบัติการอื่นๆ โดยใช้กระสุนนาโต้ 5.56 x 45 มม. ชิ้นส่วนกว่า 80% ผลิตในประเทศ ปืนเล็กยาวขนาด 5.56 มม. DTI 7 ซึ่งเป็นผลงานวิจัยและพัฒนาโดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ร่วมมือกับบริษัท KHT Firearms DTI 7 ได้ผ่านการทดสอบสมรรถนะการใช้ทางทหาร ซึ่งเป็นการทดสอบที่แม่นยำทั้งการยิงกึ่งอัตโนมัติ การยิงต่อเนื่อง และการทดสอบเชิงยุทธวิธี ปืนกลมือ PW48 ผลิตโดยกองช่างแสงกรมสรรพวุธทบ โดยต่อยอดจาก MP5K เยอรมัน และใช้ชิ้นส่วน HK33 นำมาใช้ซ้ำ โดยมีอัตราการยิงประมาณ 800 นัดต่อนาที น้ำหนัก 2.5 กิโลกรัม บรรจุกระสุนในซองกระสุนขนาด 30 นัด เครื่องบินฝึกบทอ.6 หรือ RTAF 6 เป็นเครื่องบินฝึกบินขั้นต้นที่ผลิตโดยบริษัทอุตสาหกรรมการบินจำกัด ถือว่าเป็นเครื่องบินฝึกทางทหารยอดนิยม เป็นที่รู้จักกันดีในด้านประสิทธิภาพและความสามารถรอบด้าน โดยเครื่องบินลำนี้มีขนาดเล็ก จุนักบินได้1คน และมีความเร็วสูงสุด 593 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบจรวดหลายลำกล้อง MLRS DTI-1 และ DTI-1G พัฒนาโดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ร่วมมือกับกองทัพบก ระยะยิงสูงสุด 140-180 กิโลเมตร ใช้ระบบนำวิถีและยานพาหนะนำจรวดเอง DTI-2 ระยะยิง 10 กิโลเมตร เป็นจรวดฝึกแบบต่อเนื่องจำนวน 10 ลูก D11A มีพื้นฐานมาจากระบบเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องที่พัฒนาร่วมกับบริษัทของอิสราเอล ยานยนต์ทหาร ทั้ง M50 M50A M51 M51B เป็นรถบรรทุกทางทหารที่ผลิตในประเทศไทย ตามวัตถุประสงค์ของกองทัพบกที่จะใช้ทดแทนรถจิ๊ปของสหรัฐอเมริกา โดยว่าจ้างบริษัทเอกชนผลิตตัวถังขึ้นมา และใช้เครื่องยนต์จากรถยนต์พาณิชย์ ซึ่งเป็นการสนับสนุนอุตสาหกรรมป้องกันในประเทศ อากาศยานต่อสู้ไร้คนขับ ATIL DP 20A พัฒนาโดยบริษัท Aero Technology Industry ร่วมทุนทางภาครัฐและเอกชน DP20 เป็นโดรนที่มีขนาดใหญ่ บินได้ยาวนานกว่า 20 ชั่วโมง เมื่อใช้การควบคุมผ่านดาวเทียม สามารถบินไกลได้กว่า 2,000 กิโลเมตร พร้อมกับติดตั้งกล้องถ่ายภาพความละเอียดสูง ที่สามารถทำการชี้เป้าระบุตำแหน่งได้ ซึ่งวิศวกรไทยนั้นได้ออกแบบต่อยอดจากวิศวกรจีน และโครงสร้างที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น DP20A เป็นโดรนติดอาวุธที่สามารถบินได้ยาวนานกว่า 36 ชั่วโมง และมีอาวุธแบบใหม่ขนาดเล็กแต่มีประสิทธิภาพสูงกว่า 16 นัด สามารถเป็นได้ทั้งโดรนตรวจการและโดรนโจมตี และนั่นก็คือความพยายามที่จะพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์สัญชาติไทย ก็ถือว่าเป็นความก้าวหน้าในภาคอุตสาหกรรม และศูนย์วิจัยทางภาครัฐ เพื่อเสริมสร้างความสามารถเชิงยุทธศาสตร์และลดการพึ่งพาจากต่างประเทศได้พอสมควร งั้นเราไปดูความคิดเห็นจากเพื่อนบ้านบางส่วนว่าเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไร เมื่อไทยเริ่มพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ ซึ่งความคิดเห็นส่วนใหญ่ก็มาจากปีที่แล้ว หรือไม่ก็ 3 ปีที่แล้ว ไม่ใช่ความคิดเห็นล่าสุดก่อนที่ทั้งสองจะมีปัญหาเรื่องชายแดน ความคิดเห็นแรกได้บอกไว้ว่า กองทัพอากาศของเราเนี่ยทำไมมันดูเงียบๆเหมือนไม่ค่อยออกมาปรากฏตัวเลยมันดูเงียบกริบ ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่าหุ่นยนต์ของกัมพูชายังใช้ล้อซึ่งยังวิ่งไม่เหมือนรถเลยยังไม่ได้พัฒนาประโยชน์เหมือนประเทศอื่นลองคิดดูแล้วเรื่องพวกไอทีของเราเนี่ยมันล้าหลังจริงๆอย่างไรก็ตามคนไทยนั้นยังอยู่เหนือกัมพูชาอยู่ดีเพราะคนไทยนั้นสามารถร่วมมือกับจีนพัฒนาอาวุธเองได้โดยไม่ต้องพึ่งงบประมาณประเทศเพื่อไปซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์จากประเทศอื่นเหมือนกัมพูชา ความคิดเห็นต่อมาได้บอกไว้ว่ากัมพูชาเราต้องชนะ อย่าให้ใครมาดูถูกเราได้สู้ตายเพื่อชาติฉันจะไม่ยอมก้มหัวให้ชาติขโมยใดๆทั้งสิ้น ผมไม่อยากพูดมากเรื่องอาวุธไทยนั้นดีกว่าเขมรเราอยู่แล้วเขมรเราซื้ออาวุธหรืออุปกรณ์เพื่อใช้กดขี่เขมรด้วยกันเอง ใครที่กล้าลุกขึ้นมาประท้วง ความคิดเห็นคนต่อมาได้บอกไว้ว่าไทยเป็นเหมือนลูกมือของอเมริกาแบบนั้นมันจึงสร้างความไม่มั่นคงมาสู่เขมรแต่ถึงจะมีอาวุธที่ทันสมัยแค่ไหนถ้าไม่มีเทคโนโลยีหรือความสามารถในการใช้ก็ไร้ประโยชน์ คนต่อมาได้บอกไว้ว่าไม่ต้องเอาไปเทียบประเทศเขาเลยเรานั้นจนกว่า เล็กกว่า แย่กว่ามีแต่คนที่จะขโมยปล้นดินแดนไปแถมยังมีพวกกลุ่มชั่วๆที่ขุดหรือใต้ดินอีกมันพังพินาศไปหมดแล้ว ประเทศไทยนั้นเขามีโรงงานผลิตอาวุธมีรถทหารปืนใหญ่ รถถังที่ทันสมัยเป็นของตัวเองแล้วกัมพูชาล่ะมีโรงงานแบบเขาบ้างไหมถ้าเอาเงินไปซื้อแต่อาวุธจากจีนสู้เอามาสร้างเศรษฐกิจให้มั่นคงดีกว่า เขมรนั้นไม่เคยชนะไทยในสงครามเลยสักครั้งจะไปเปรียบเทียบกับเขาทำไมไม่อายกันบ้างหรอ แม่ดูเหมือนว่าความคิดเห็นก่อนที่จะมีเหตุการณ์การประทะกันของชาวกัมพูชาก็ค่อนข้างที่จะยอมรับอยู่นะ มันไม่ได้ toxic เหมือนทุกวันนี้แล้วเพื่อนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวเหล่านี้อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณได้รับรู้ด้วยนะว่าคนไทยก็มีศักยภาพในการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์เช่นกันขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ขอบคุณคอมเมนต์สายไวที่เข้ามาให้กำลังใจแอดไว้เสมอและขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่กด Donate Super Thanks มาให้แอดตลอดเรามาเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ